นำพาทุกท่านมาชมพิพิธภัณฑ์มาลัยข้าวตอก ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกของจังหวัดยโสธร เป็นประเพณีที่เก่าแก่และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ซึ่งเป็นประเพณีที่งดงามและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชุมชนลุ่มน้ำชี แห่งบ้านฟ้าหยาด ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร โดยชาวบ้านจะนำข้าวตอกสีขาวที่คัดจากข้าวเปลือกที่ดีที่สุด มาห้อยเป็นมาลัยสายยาวแทนดอกมณฑารพ อันเป็นดอกไม้ทิพย์แห่งสวรรค์ แล้วจัดขบวนแห่ไปถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากขบวนแห่และงานจัดเสร็จสรรพเรียบร้อย จะนำมาลัยข้าวตอกมาเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์มาลัยข้าวตอก ณ วัดหอก่อง มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในหล้า มหาชนะชัยครับ